สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ดาวก็มานำเสนอนะคะที่พัก เถียงนาน้อยนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเคยทำอันนี้ไปแล้วนะคะ ดาวเราเคยลงคลิปไปแล้ว แต่ดาวก็มาเพิ่มเติม เพราะวันนี้เรามีการเสริมนะคะ เถียงนาน้อยของเรานะคะ โดยการทำเป็นชั้นเลเวลอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามีที่นั่งสองระดับแล้วก็หลังคาก็ทำเป็นทรงเพลิงนะคะ แล้วก็มีหญ้าอีกชั้นหนึ่ง นี่เลยค่ะ เอาไว้ใช้เวลาพักผ่อนทำสวนกลางวัน หรือเป็นที่นั่งทานข้าว นะคะ พักร้อน โอ้ยิ่งชุมนุมกินส้มตำกันนี่แซ่บอีหลีเด้อ นี่บรรยากาศเย็นมากใต้ร่มไม้นะคะ ลมเย็นมากค่ะเพื่อนๆ ก็โปร่งโล่งอย่างนี้นะคะ เป็นชั้นทำจากไม้เก่าค่ะ แล้วก็ข้างล่างเป็น เสาปูนนะคะ ก็ซื้อมา ไม้ก็เป็นเศษไม้เก่าที่เหลือใช้ นี่ค่ะ เป็นที่นั่งพัก สองระดับ ข้างบนก็ปูเสื่อนิดนึง จะได้ไม่เสี้ยนตำนะคะ มีทางขึ้นเออ ด้วยบันไดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครที่มีเศษไม้เก่าอย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆ เราก็เอามาทำเป็น ศาลาพักร้อนนี่ ส่งง่ายๆค่ะ นั่งได้สบายเลยนะคะ มีสองระดับ พื้นที่ใช้สอยเยอะดีค่ะเพื่อนๆ ตรงด้านบนก็มี พนักพิงด้วยนะคะ พอดีฝั่งทางด้านนู้นเป็นสระค่ะ ก็นั่งริมสระเย็นสบาย ลมพัดมาก็ เย็นดีค่ะ กินส้มตำกัน โอ้ บรรยากาศ ได้ฟีลมากเพื่อนๆ นี่ ใต้ร่มไม้นะคะ เย็นทั้งวันเลย ก็เป็นไอเดียนะคะ เผื่อใครอยากที่จะทำแบบซุ้มพักกลางวัน หรือว่าเป็นซุ้มเอาไว้พักร้อนเวลาทำสวน อ่า นอนก็ได้ ทานข้าวก็ได้ สารพัดประโยชน์เลยนะคะ อันนี้ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรเนาะ สามคูณสองครึ่งประมาณนี้ ใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใครอยากทำก็ เป็นไอเดียนะคะ ใครจะเสริมเติมตรงไหนก็ สุดแล้วแต่เลยค่ะ เอาที่ชอบ ตรงส่วนหน้านี้เราแบบ มุงหลังคา มุงจากเพิ่มนะคะ จะได้แบบ เย็นสบายตลอด เดี๋ยวดาวจะให้ดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างด้านล่างก็เป็นใต้ถุนเนาะ ใต้ถุนก็จะโล่งๆแบบนี้ เป็นสองระดับค่ะ ด้านล่างก็เก็บไม้เก่าหรือเก็บของอะไรได้นะคะ นี่เลย เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ ชายทุ่งนา ก็ฝากเป็นไอเดียนะคะ หากใครชอบมีไม้เก่าๆอย่าเอาไปทิ้งค่ะ เอามาทำเป็นซุ้มแล้วก็ทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้อย่างสะดวกสบาย ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วแต่ฝีมือช่างนะคะ อันนี้เราก็ทำกันเอง ก็มีช่างคนหนึ่งก็ช่วยๆจับๆกัน ทำแบบง่ายๆนะคะ มีโคมไฟติด อันนี้เราก็เพิ่งจะฉลองปีใหม่ไป เราก็นั่งเป็นซุ้มทานอาหารได้อีกซุ้มหนึ่งเลย สบายๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ